สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับพอดีจะมาประกาศคูปองล่าสุดนะครับ คูปองอันนี้ พอดี <laughs> ผมเพิ่งเห็นวันนี้นะครับ เป็นคูปอง 2022 คริสตัลหรือ 2022 เพชรนะครับโหตัวเลขนี่ตรงกับปีคศในปีนี้เลยเนาะ 2022 นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามากรอกกันเลยเนาะ อันนี้นะฮะกรอกคูปอง อ่ะก็โค้ดก็จะมีดังนี้นะครับ TH แล้วก็ XC RO BA WA แล้วก็ RD 2022อ่ะเราขอตรวจทานสักครู่นะฮะ T R T H X C R O R B A W A R D 2022 นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวแคปหน้าจอสักครู่นะฮะ จะเอาไว้ตั้งเป็นภาพปกคลิปนะฮะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถไปกรอกกันได้นะครับ โค้ดคูปองก็ตามที่ผมกรอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็สามารถไปกรอกกันได้เนาะ ก็เหมือนเช่นเคยเนาะ ผมก็จะย้ำทุกคลิปนะครับว่าทุกครั้งที่มีโค้ดคูปองใหม่เนี่ย ผมก็จะย้ำทุกคลิปเนาะว่าถ้าใครที่เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยก็ รีบไปกรอกจะดีที่สุดเนาะ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้ไงว่าโค้ดแต่ละโค้ดเนี่ยหมดอายุวันไหน เพราะว่าทุกโค้ดผมเชื่อว่า ต้องมีวันหมดอายุนะครับ ทางที่ดีคือ ใครเห็นคลิปนี้เนี่ยแหละคลิปนี้แล้วเนี่ยคลิปผมเนี่ยก็ รีบไปกรอกก็แล้วกันเนาะนะครับอ่ะประมาณนี้ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ